ากนะ เอฟ ซี มันแทงข้างหลังทะลุพวกนี้ขนาดฝั่งเดียวกันแท้ๆเนี่ยมันยังไม่เหลือเลย เล่นงานถ้าไม่เหลือซาก แล้วคนละฝั่งเนี่ยแล้วมันจะมาทำตัวดีๆทำตัวเป็นอ่าเป็นพลเมืองดีช่วยเหลือฝั่งเราเนี่ยคิดว่าเราจะเชื่อใจมันไหมนะ มันไม่น่าเชื่อใจหรอก ถ้ามันท่านอ่าเราเผลอเมื่อไหร่เนี่ยมันก็เสียบเราข้างหลังอยู่ดีเนี่ย เออ คือ ถ้าเราไม่เป็นพันธมิตรกับมันน่ะมันก็เป็นศัตรูกับมันอยู่แล้วเออมันก็เป็นศัตรูแหละไม่เป็นพันธมิตรก็เป็นศัตรู ขนาดพันธมิตรมันยังอยู่กันไม่ได้เลยอยู่ร่วมกันยังอยู่กันไม่ได้ มารับชมให้กำลังใจขอบคุณมากคุณนราทิพย์นะครับ เออ <coughs> อยู่ร่วมกันยังอยู่กันไม่ได้เลยใช่ไหมคนที่เขาอยู่รวมๆกัน แต่ก่อนนี้โอ้โหเขาจับก้อนกลุ่มกันอยู่ดีอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงคนละทิศละทางไปคนละอย่าง แยกซ้ายแยกขวาไปคนละเรื่องราวนะครับอืม เมื่อวานก็ไปเห็นนะครับ เอฟ ซี เมื่อวานก็ไปเห็นเจ๊เขานะครับ เจ๊ส้มนะครับเออ นะ เออ แต่เรายังไม่มีโอกาสได้คุยกัน จะๆนะ ว่าเรื่องราวอ่ะมันเป็นมายังไง นะเรายังไม่ได้คุยจะๆนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะออกมา ไม่ได้อยู่กับเขานะครับ ไม่ได้อยู่กับ ผู้เสียหลัก นะเขาก็ออกมาขายของอยู่กับเขา <coughs> อืม มาขายของอยู่ข้างนอกนะเอ่อว่าง่ายๆเขาเขาคือเขาไม่ได้ ไม่ได้อยู่ข้างในแล้วนะครับเราก็อยากจะไอ้นี่เขาว่าเออมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแต่ก่อนนี้อ่า ทำไมเขาถึงไปอยู่นะครับเขาอยู่เพราะอะไรยังไงเนี่ยเราก็อยากจะถามว่าเออมีแรงจูงใจไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> แล้วก็ไปเป็นอ่าพยานให้อะไรอย่างเงี้ยนะเออ เพราะอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็อยากจะถามความคิดเห็นเขาเฉยๆนะมันไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษหรอก อยากฟังความรู้สึกเฉยๆนะ เออว่ามันเป็นยังไง ว่า อ่าเขาทำไมเขาถึงอยู่ฝั่งนู้นแล้วทำไมถึงตอนนี้ถึงออกอะไรอย่างเงี้ยเออปัญหา อ่าคาใจกันอะไรไม่ทำไมไม่ถูกกันอะไรเงี้ยนะ เออ เพราะว่าทางนู้นเขาถีบออกมา <laughs> รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะเออ นะ ยัดยัดข้อหาแล้วก็ออกมาเลยยัดข้อหาแล้วออกเลยนะคิดดูยัดเลยยัดข้อหานะอืม แรงจูงใจใช่ไหม <coughs> ก็เป็นไปได้แหละนะครับแต่ยังไม่ได้ถามจากปากเขาว่าแรงจูงใจมันคืออะไรเขาบอกว่าเขาทำหน้าที่ เสร็จสิ้นแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้วแล้วเขาก็ไม่มีติดค้างอะไรกันแล้วเขาก็เลยออก นะออกมา เออไม่ยุ่งกับทางนู้นเพราะว่ายุ่งไปก็คงไม่มีอะไรแหละนะครับ เอ่อไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอีกต่อไปแล้วว่าง่ายๆเขาก็เลยต้องออก ออกมา อ่าพอดีทางฝั่งเราก็ไปช่วย อ่าเป็นทุนรอนให้เขาเนี่ยเขาก็เลยได้ตรงนั้นนะแล้วก็ไปขายนะครับ เออแต่วันนั้นได้ข่าวว่าอ่า อ่าสองนะครับสองเท้าเขาไปขายช่วยนะครับ นะ ประโยชน์แล้วไง <laughs> เนี่ยไหมไปขายช่วยตอนแรกเขาบอกว่า อ่ากำลังขายดีอยู่พอดีเลยนะครับพอแกเข้าไปขายช่วยแค่นั้นนะขายไม่ได้เลย <laughs> เออ เขาบอกว่าขายไม่ได้เลย เออแล้วแล้วตอนนี้มันมีปัญหา เอฟ ซี เอฟ ซี เขาตีกันบอกตรงนะ เอฟ ซี นะเออฝั่งนู้นนะเขาตีกันก็คือเขาไม่ชอบใจคนนี้เขาบอกเขาไม่ชอบใจคนนี้ให้คนนี้เข้ามาทำไมเขาว่างั้น เออ นะเขาก็ขายของไลฟ์อยู่แล้วอะไรได้เออไลฟ์ขายอยู่แล้วแต่แกเข้ามาแกก็ไลฟ์ไลฟ์ด้วยไง พอไลฟ์ด้วยปุ๊บ เอฟ ซี ก็ตีกันทีโอ้โห งานเข้ากลับกลายเป็นขายของไม่ได้เลยนะครับงานนี้นะครับ โอ้โห เออ นะ ก็ก็คือ ก็ให้เขาขายของไปนะครับบอกตรงว่าตรงนั้นเขาขายของไปก็อย่าไปไอ้นี่เลยนะอย่าไปยุ่งกับเขา เออ อย่าไปยุ่งกับเขาให้เขาขายของไปแค่นั้นจบแล้ว สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับผม คุณวิทยานะครับ แกเข้าไปเป็นเรื่องเลยนะครับเออเป็นเรื่องเลย <coughs> พอในช่องของแกก็มีตัวตึงอยู่แล้วไงเออแล้วไปขะเออไปแล้วมันก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วไงอ่าเห็นไหม มันก็มีอ่าฝั่งเราบ้างฝั่งเข้าบ้างนะเข้าไปเข้าไปสนับสนุนนะเข้าไปดูอยู่ใช่ไหม อ่าพอพอขานี้ไปปุ๊บเนี่ยนะ ก็เกิด เอฟ ซี เกิดปะทะกันสินะจากจะขายได้อยู่ดีๆแท้ๆนะครับกับขายไม่ได้เลยคราวนี้ขายไม่ได้เลย <coughs> ตอนหลังก็ก็คงเลิกแล้วเลิกคงไม่ไปขายให้อีกแล้วนะไม่ช่วยช่วยขายไม่ไปช่วยขายให้อีกแล้ว ดูลักษณะแล้วนะ อืม บันเทิงค่ะ <laughs> เนี่ยไม่บันเทิงดิเออ ก็อย่าลืมนะ ถึงเขาจะอยู่ฝั่งอ่าเหมือนกับฝั่งเดียวกันอะไรอย่างนี้นะแต่อย่าลืมว่าช่องใครช่องมันด้วยนะ เออ นะครับถ้าเขาไม่ค่อยถูกกันเนี่ยเขาจะไปรวมกัน อย่างเราเนี่ยรวมกันได้เพราะเรามันเป็นสายเดียวกันอยู่แล้วใช่ไหมรวมกันได้แต่ว่าสายอื่นมาไม่ได้นะเออมาแล้วมีปัญหา นะมันมีปัญหาแน่นอนเออ เขาไม่ลงเกลียวไม่อะไรกันอยู่แล้วเนี่ยเออ แต่พอพอมาขายหรือมาไลฟ์คู่กันเนี่ยไลฟ์แข่งกันแล้วคู่กันขายของ โอ้โหบันเทิงนะ <laughs> บันเทิง เออจะมีการแซะมีการว่ากัน ทำไมต้องมาขายให้เขาทำไมต้องโอ้โหไม่มีข้อถามข้อซักถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเออมีข้อสงสัย เออ ขอบคุณมากครับผมนะครับยายใหม่นะครับเมืองแพร่นะครับผมอืม ขอบคุณมากครับผม นะ มันจะมีการตำหนิติติงกันเดี๋ยวนั้นเลยนะครับในช่องเลยตำหนิติติงว่าเออ ไม่มาขายไม่ต้องมาขายให้เขาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีตำหนิคือเขาไม่ชอบอ่ะ เอฟ ซี ข้างในช่องเขาไม่ชอบอ่ะนะ ไม่ชอบมันก็มีประเด็นนะก็ต้องเลิก อ่าเลิกยุติขายไปนะเออขายไม่ได้ก็ต้อง แยกย้าย <coughs> คือลักษณะว่าทั้งนี้เขาก็ไม่ค่อยได้อ่าถูกกันเท่าไหร่นะครับไม่ได้ถูกกันเท่าไหร่ แต่อย่างอย่างสมมติจกนาไปไปไลฟ์ขายเขาก็ขายได้นะทางนั้นก็ขายได้อยู่เออ ขายได้อยู่ ไม่น่าซื้อเหรอ <laughs> ใช่ครับผมมันก็ไม่น่าซื้อหรอกนะ นะ เออ คือต้องต้องมีแรงกระตุ้นนะนะบอกตรงว่าขานั้นที่ไปเขาต้องมี หาแรงกระตุ้นมาเออพอเขาได้แรงกระตุ้นสักขวดสองขวดเนี่ยโอ้ยนะครับนะ อันนี้แหละนะครับ ยาวยาวเออพูดง่ายๆว่า ยาวแน่ อืม เนี่ยไม่ต้อง นะ เราชอบพูดตรงๆล่ะ พูดตรงๆไม่เป็นไรนะครับ เออ <coughs> แล้วก็พอต่อมาแกก็อ่ามาถ่ายรูป ไอ้ตรงลาน องค์ปู่เก่านี่ไงก็เลยเกิดปัญหากันเลยนะครับ อืม เล่นกันอยู่พักหนึ่ง กระตุ้นเป็นขวดใช่ครับผมมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วไง กระตุ้นเป็นขวดอยู่แล้ว <coughs> เพราะงั้นจะพูดไม่ออกอืมก็เรียกว่าต้องเติม อ่าต้องมีพูดง่ายว่า ต้องมีน้ำมันนะนะเติมน้ำมันเข้าไปหน่อยมันก็จะโอเคแหละนะครับถือว่าโอเคมีแรงกระตุ้นนะมีมันเดินเครื่องมันจะได้ติดไงเครื่องจะได้เดินได้ ถ้าอย่างเงี้ยเครื่องเดินไม่ได้นะ อืม ใช่ครับผมมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับเป็นแบบนั้นเออ มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นไม่ได้หรอกนะครับมันก็ต้องพูดกันตรงๆนะ แต่แต่ก็ดีนะแกเขาบอกว่าเขาพอขายได้เขาพูดของเขานะเขาขายได้ ก็ถือว่า อ่าเขาได้มีคนช่วยเหลือเขาอืมคอย อ่าถือว่าทุนอันเนี้ยน่าจะใช้ได้ยาวแหละนะครับนะ <laughs> เออใช้ได้ยาว เออกว่าจะได้ได้ต่อทุนไปได้เรื่อยๆเออ มีคน สนับสนุนนะครับให้ให้กำลังใจให้อะไรกันนะ แล้วก็ถือว่าก็อยู่ได้แหละ ถามว่าเราไปหาผลประโยชน์อะไรจากเขาไม่ไม่นะไม่เกี่ยวนะ เออใครจะช่วยก็ช่วยไปช่วยได้ แต่เรื่องผลประโยชน์เนี่ยไม่มีหรอกเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้วนะครับเตื้อทางโน้นนะไม่ได้ไปให้เขาทำนู่นทำนี่ซะที่ไหนเออไม่เกี่ยว เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ให้เขาทำนู่นทำนี่เพื่อเราเงี้ยเพื่อ อ่าช่างใหญ่หรืออะไรอ่ะมันไม่มีผลแล้ว ไม่มีผล ใช่ครับผมมันไม่มีผลตรงนั้นอ่ะ แต่ก่อนนี้ก็เห็นไหม แค่เราไปคุยแค่เราไปคุย อ่า ไปคุย พยานเนี่ยนะครับไปคุยที่ที่มุกดาหารเนี่ยไปเจอกันก็คือคนรู้จักใช่ไหมก็ทักทายกัน ทักทายกันก็ไม่ได้นะ เอฟ ซี เนี่ยเขาหาจะไปซื้อพยานเหรอไปติดสินบนไปซื้อพยานอะไรอย่างนี้เหรออะไรเนี่ยนะ เออแล้วก็ช่างใหญ่นี่โดนประจำ โดนว่า เอ่อ ว่าซื้อพยานนะไปเอ่อว่าใครไปให้ให้พยานแล้วก็หาว่าเป็นถูกซื้อนะ ก็ดูเอาเองแล้วกันเออหาว่าเป็นคนไปซื้ออย่างงู้นอย่างนี้ เห็นไหม เออ แต่ไปถามเขาแล้ว ถามเขาดูแล้วว่า แกได้ตังค์จากช่างใหญ่ไหมถามงี้เลย เขาบอกไม่ได้สักบาทหนึ่งเขาว่างั้น เต็มที่ก็ได้ลำ